สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พาเพื่อนๆมาเก็บมะนาวนะคะ มาเลยค่ะ ช่วยกันเก็บเลย
มะนาวเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ผลมีรสเปรี้ยว จัดอยู่ในตระกูลส้ม ผลสีเขียว เมื่อสุกจัดจะมีผลเป็นสีเหลืองเปลือกบางนะคะ นิยมใช้เป็นเครื่องปรุงรส ใช้ในการประกอบอาหาร และมะนาวยังมีคุณค่าทางโภชนาการ และทางการแพทย์อีกด้วยนะคะ มะนาวตามที่เรารู้โดยทั่วไปนะคะ เราจะใช้ในส่วนมากจะใช้ในการประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่นตำส้มตำ ต้มยำ แล้วก็ยังทำน้ำดื่มได้ด้วยนะคะ จะทำน้ำมะนาวดื่ม เมื่อไม่นานมานี้ก็จะใช้มะนาวในการต่อต้านโควิดนะคะ มะนาวมีสรรพคุณทางยานะคะ เป็นอายุวัฒนะช่วยในการเจริญอาหาร แก้วิงเวียน แก้อาการลมเงียบ แก้โรคตาแดง เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้ทับฤดู และช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด ถึงจะมีประโยชน์หลายอย่างก็จริงนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ขอให้ศึกษาดูก่อนนะคะ แต่เราก็กินธรรมดานี่แหละค่ะ ใช้กินแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละค่ะ ใช้ใส่อาหารทำน้ำดื่ม หรือว่าเวลาเราจะดื่มน้ำอัดลม ก็จะมีมะนาว ฝานมะนาวบางๆ ใส่กับน้ำเปล่า หรือน้ำอุ่น หรือน้ำอัดลมจะให้เพิ่มรสชาติของน้ำประเภทนั้นๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนประโยชน์ทางด้านอื่นก็ใช้ผสมกับ น้ำยาล้างจานนะคะ
แป๊บเดียว
ทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ล้างได้ง่ายนะคะ รักษาโรคส้นเท้าแตกก็รักษาได้นะคะเพื่อนๆ ใช้มะนาวเปลือกมันนะคะ มา ถูที่ส้นเท้าของเรานะคะ แต่ ก็ทำสักอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆ มะนาวนี่ควรมีติดบ้านไว้จริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ประโยชน์เยอะแยะสารพัดสารพัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ปลูกแล้วสมมติดกมากๆอย่างของเรานี่นะคะ ก็นำไปขายได้นะคะเพื่อนๆ มะนาวหน้าหน้าแล้งจะมีราคาแพง เพราะว่ามันจะไม่ค่อยออกลูกนะคะ ของเรานี่จะดกเป็นพิเศษเลย ดกมาก เรามีทั้งมะนาวแป้นพิจิตรแล้วก็ตาฮิตินะคะ ตอนนี้ตาฮิติเราก็ มันแก่ทรุดโทรมลงไปนะคะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ แต่แป้นพิจิตรนี่ มีอยู่ต้นนี้ดกมากเลย เก็บไป สามสี่ เที่ยวแล้วค่ะ ยัง ยังมีเยอะอยู่ เราก็กลัวว่ามันดกมากๆเงี้ยมันก็จะตายไปได้นะคะ พูดแล้วก็มีเรื่องเล่า เพราะว่าสมัยก่อนเราปลูกไว้ต้นหนึ่ง แล้วมันดกมาก ดก แล้ว สมัยก่อนก็ ขายไม่ได้นะคะ ก็แจกเพื่อนบ้านกินบ้างอะไรมั่ง ทีนี้มันดกมากมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันก็เลยตาย คล้ายๆว่ามันเลี้ยงลูกมันไม่ไหวนะคะ มันก็เลยตายไป ทีนี้ต้นนี้เราก็กลัวตายเหมือนกัน เราก็ พยายามเก็บออกนะคะ ไม่ให้มัน ลูกดกจนเกินไป อยากให้เพื่อนๆหามาปลูกไว้สักต้นนะคะ ปลูกไว้เผื่อเราจะใช้ทำกับข้าว จะได้ไม่ต้องไปวิ่งซื้อเขานะคะ มันมีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆจ๋า มะนาวนี่มีประโยชน์มากจริงๆ ยังรู้สึกไอเจ็บคอเนี่ยค่ะ ก็ใช้ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ หรือกับน้ำอุ่นก็ได้นะคะ จิบ แก้บรรเทาอาการไอได้นะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าเราจิบเข้าไปแล้ว รู้สึกระคายเคืองหรือไอมากขึ้น ให้ลดปริมาณลงนะคะเพื่อนๆจ๋า สิ่งใดที่มีประโยชน์มาก มันก็จะมีโทษมากเหมือนกันนะคะ ก็ให้สังเกตดู ว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติก็ เอ่อ ใช้ให้น้อยลงแค่นั้นละค่ะ
เพื่อนๆจ๋า มะนาวเราก็เก็บพอแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ จะไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆ ที่ใส่ถุงมือนะ จะบอกว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีหนามนะคะ ก็เลยใส่ถุงมือมันจะได้ไม่เจ็บนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ คลิปเก็บมะนาวนะคะวันนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ